ปฐมวัยเนี่ยเราไม่เรียกหลักสูตรฐานสมรรถนะ เรายังเป็นหลักสูตรปฐมวัย สองพันห้าร้อยหกสิบ แต่ยังไงก็ตามปฐมวัยก็จะต้องพยายามทำให้เด็กมีสมรรถนะ แล้วทำได้จ้า เด็กปฐมวัยเนี่ยมันเรียนจากประสบการณ์ มันก็จะได้ความรู้ได้ตัว ทักษะปฏิบัติแล้วก็ได้ไอ้บ่มเพาะนิสัยเนี่ย
อืม
มันได้เค
ค่ะ
พี เอ หรือแหมชาวปฐมวัยเขาไม่ให้เรียก เค พี เอ มันได้พัฒนาการสี่ด้าน แต่เด็กปฐมวัยเนี่ยก่อให้เกิดสมรรถนะได้
อืม
เพราะมันบูรณาการ K ไอตัวความรู้ทักษะแล้วก็นิสัยเนี่ยแบบเด็กๆได้เลย แต่ไม่ใช่หลักสูตรฐานสมรรถนะนะจ๊ะในปัจจุบันเป็นหลักสูตรปฐมวัยพศสองพันห้าร้อยหกสิบ หลักสูตรฐานสมรรถนะจะเริ่มทำตั้งแต่การศึกษาขั้นพื้นฐานคือป หนึ่ง ถึงม หก แต่ยังไงก็ตาม
อืม
ช่วงรอยต่อระหว่างปฐมวัยกับชั้นป หนึ่ง เนี่ยจะมีรอยต่อที่เด็กปฐมวัยยังไม่สามารถพัฒนาได้เต็มตามของหลักสูตรปฐมวัยนะคะ ในงานที่ทำวิจัยของสกส ดร.ทฤษณากับคณะก็ได้เสนอไว้ว่าควรจะต้องนำเอาเด็กปฐมวัยเนี่ยมาเรียนหลักสูตรปฐมวัยให้ครบก่อนเลย อีกสักเดือนละสองเดือน เพื่อให้เด็กเกิดความพร้อม แล้วเขาก็จะได้สามารถเรียนในระดับป หนึ่ง ได้ เขาก็สามารถอ่านออกเขียนได้ แต่ขณะนี้เรามีปัญหาคือนับเฉพาะโรงเรียนในเมืองนะ ทั้งหมดอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ โดยเฉพาะโควิด
อืม
Learning Loss เกิดขึ้นค่ะ